อดีตเลขานุการส่วนตัวของพระคาร์ดินัลปีเอโตร ปาโรลิน วินเซนโซ ตูตูโร ได้รับการบวชเป็นพระสังฆราชในมหาวิหารนักบุญเปโตร โดยพระคาร์ดินัลผู้ประกอบพิธีบวชให้พระสังฆราชตูตูโรนั้น ก็เคยเป็นผู้ร่วมงานกับพระคาร์ดินัลปาโรลินตั้งแต่ปี 2019 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเสด็จร่วมกับบรรดาพระคาร์ดินัล เอกอัครราชทูต รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆจำนวนมาก และยังมีเด็กเล็กๆบางคน เข้ามาหาพระองค์ก่อนเริ่มพิธีบูชาขอบพระคุณ หลังจากได้เข้ารับตำแหน่งเลขานุการส่วนตัวของพระคาร์ดินัลปาโรลินมาครบ 5 ปี พระสังฆราชตูตูโรจะได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนของสมเด็จพระสันตะปาปาประจำปารากวัย ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเอกอัครสมณทูตในประเทศลาตินอเมริกา เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ซึ่งในบทเทศน์ของพระคาร์ดินัลปาโรลินได้กล่าวถึงความสำคัญของการเป็นหัวหน้าคณะผู้ปฏิบัติงานการทูตของสันตสำนักที่ประจำในต่างประเทศ นุนซิโอแปลว่าผู้ส่งสาร แต่ทุกข้อความที่ท่านนำมานั้นมีลักษณะเฉพาะ
Nunzio significa messaggero,
ซึ่งเป็นงานอภิบาลตาม แบบอย่าง
ma ogni messaggio che porti è connotato dall'aggettivo apostolico.
อัครสาวก ดังนั้นสิ่งสำคัญจึงไม่ใช่เรื่องหลักว่า จะต้องทำหรือไม่
Non è quindi anzitutto questione di cose da fare
ทำ พูดหรือไม่พูด
o da non fare, da dire o di non dire,
แต่เป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับการอภิบาลสำหรับการดำรงชีวิต
ma di apostolato da vivere,
ชีวิตที่จะ ใช้เวลาเพื่อพระศาสน
di vita da spendere per la Chiesa e per il paese in cui ti troverai.
จักร และ ประเทศ ที่คุณได้รับหน้าที่ ที่ นั่น
In essi non sarà mai straniero,
คุณจะไม่มีวันเป็นคนแปลกหน้า
non solo per la cospicua presenza di cattolici,
ไม่เพียงเพราะการมีอยู่ของประชากรคาทอลิกจำนวนมากเท่านั้นแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ma soprattutto perché quel popolo,
เพราะผู้คนดังกล่าวเป็นที่อยู่อาศัย
come ogni popolo, è abitato e amato da Dio.
และเป็นที่รักของพระเจ้า เช่นเดียวกับเราทุกคน พระคาร์ดินัลยังเน้นย้ำถึงคุณสมบัติของพระสังฆราชตูตูโรในเรื่องของความรอบคอบและการอุทิศตนให้กับงานที่ท่านได้รับมอบหมาย ซึ่งจะช่วยท่านในการดำรงตำแหน่งใหม่ในประเทศปารากวัย ท่านจะได้ปฏิบัติงานในรูปแบบของท่านเอง
Farai certamente nel tuo stile,
และท่าน จะได้ก้าวเข้าสู่สถานการณ์ของความเป็น จริง
entrando in punta di piedi in una realtà che sai precederti ed eccederti.
ที่ท่านจะรู้ ว่าจะต้อง คาดหวังที่จะพบเจออะไร และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีได้ อย่างไร
Lo farai con l'entusiasmo che caratterizza la tua età
ท่านจะได้ทำหน้าที่ ของท่าน ด้วยความกระตือรือร้ น
e al contempo
ที่เหมาะกับระยะเวลาประสบการณ์ของท่าน
con l'esperienza maturata a servizio della Santa Sede.
และ ควบคู่ไปกับประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำงานให้กับสันตสำนัก ในตอนท้ายของพิธีบูชาขอบพระคุณ พระสังฆราชที่เพิ่งเข้ารับการอภิเษกได้ทักทายครอบครัวของท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระทำเช่นเดียวกันเมื่อจบพิธี